สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดวันนี้นุชฟอร์ไลฟ์สัญจรพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะด้านหลังของดิฉันนี้นะคะเป็นไร่พริกค่ะซึ่งสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าเขาทำพริกอะไรกันตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ยทำอะไรกันล่ะคะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ภูพบทอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
โอ้โหนะคะแล้ววันนี้นะคะเขาทำอะไรกันนั้นนะคะเรามีพิธีกรภาคสนามที่นี่นะคะคนสวยยืนตรงนี้เดี๋ยวเขาจะพาเราไปชมสวนพริกค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเล่นพินนะคะธนตะวันยินผานะคะวันนี้พินพามาชมสวนพริกที่อำเภอเขาค้อของใครพอจะทราบนะคะเห็นหน้าคุ้นหรือยังเอ่ยน่าจะคุ้นนะคะเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะคะ
ครับผมสราวุธนจันทร์หรือว่าตุ๋ยป่าแตงครับ
ตุ๋ยป่าแตงอันนี้เป็นอะไร
เป็นพริกยำครับ
อ๋ออันนี้ตัวนี้จะเป็นพริกยำแล้วนะคะป่าแตงที่ผ่านมานี้ฟันไปเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ200,000 กว่าบาท
200,000โอ้โหเบาๆเลยนะคะ200,000พริกยำนี่คุณตุ๋ยปลูกมารอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ก็พอเอาแตงออกไปแล้วก็ปลูกพริกต่อจากป่าแตง ก็ เป็นรอบที่หนึ่งนี้นะครับ
อ๋อนี่รอบที่หนึ่งหลังจากที่เก็บแตงรอบที่แล้วไปใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อโอเคถ้างั้น หลังจากที่ปลูกมานี้อันนี้ใกล้จะได้เก็บหรือยังคะ
ก็อีก2-3 วันก็เริ่มได้เก็บแล้วครับ
อ๋ออีก2-3 วันจะได้เก็บอัตราส่วนที่คุณตุ๋ยใช้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่เพาะจากกล้าค่ะเพาะกล้าจากพริกอะค่ะเดี๋ยวแนะนำให้ท่านผู้ชมนิดนึงว่าใช้ยังไงนะคะ
คือช่วงระยะแรกที่ปลูกพริกเนี่ยก่อนที่พริกจะออกดอกนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเนี่ย ใช้นุชฟลายสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งนี่ครับ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร บวกกับเคล่า5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีกพ่น ประมาณ 5-7 วันต่อครั้ง พอหลังจากนั้นประมาณเดือนนึงพริกจะเริ่มติดดอก พอเริ่ม พริกจะเริ่มติดดอกแล้วก็ ระยะ ติดดอกนี้ให้ใช้นุชสูตร2 5 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรบวกกับเคล่าอีก5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร คือนุชสูตร2นี้จะทำให้พริกเนี่ยดก และ
ดก
เคล่านี้จะช่วยในการที่ป้องกันโรครา
อ๋อโรคลาตัวนี้จะได้ดกได้ผิวด้วยไหมคะได้ผิวแล้วก็ได้สีได้น้ำหนักใช่ไหมคะโอเค
ครับ ได้น้ำหนักด้วย ครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ต้องมีการฉีดนุชสูตร2นี่นะครับ
ค่ะ
5 ซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ในระยะนี้อาจจะบวกสูตร1เพิ่มไปอีก3 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อค่ะแล้วตัวเคล่าด้วย
แต่เคล่าก็5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนเดิม
อ๋อเคล่า 5 ซีซีอ๋อโอเคค่ะ
เคียร่านี่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ประจำเลยครับ
ตัวนี้คือต้องเป็นประจำนิดนึงความประทับใจเนี่ยน่าจะประทับใจในสินค้าของ
จะช่วยป้องกันเชื้อรา
นุชฟลายเยอะแหละใช่ไหมคะเพราะว่าใช้มาต่อเนื่องยาวนานเลยค่ะ
ก็ ผมทำแล้วได้กำไรก็เพราะนุชฟอร์ไลฟ์ช่วยผม ถ้าหากว่าใครที่ทำแล้วยังไม่ได้ก็ปรึกษาผมได้ก็ยินดีที่จะ ให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาในการที่จะสร้างผลกำไรตรงนี้ขึ้นมาได้
สังเกตนะคะดูได้จากรอยยิ้ม <laughs> คนที่เขาทำแล้วเขามีผลกำไรที่พอจะเหลือที่แบบว่า
ทำแล้วได้
ใช่ทำแล้วได้
ทำแล้วมีความสุขถ้าหากว่าใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟลายเนี่ยวัดผลกันที่ผลกำไร
ค่ะอ๋อวัดผลที่ผลกำไร
วัดผลกันที่กำไรทีเดียวเลย
แล้วคืออย่างนี้ต้นทุนต่างไหมคะหลังจากที่มาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ ต้นทุนต่างไหมคะต้นทุนในการเนี่ยที่ใช้กับพืชอะค่ะ
คือลักษณะของต้นทุนถ้าจะเปรียบเทียบต้นทุนเท่ากันแต่ผลผลิตจะได้มากกว่ากัน
อ๋อผลผลิต
รายได้มากกว่ากัน
มากกว่าเยอะไหมคะประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสักอย่างต่ำนี่สัก 30-50%
โอ้30-50%ถือว่าสุดยอดเลยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าคืออย่างเงี้ยคือเนี่ยดูผลผลิตทางการเกษตรดูแล้วก็น่าจะแบบว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะคะ
ครับผม มีเกษตรกรท่านไหนที่ทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จทำแล้วอย่าเพิ่งท้อใจ
ค่ะ
ปรึกษาผมได้ผมยินดีจะช่วยเหลือ
เดี๋ยวถ้างั้นให้คุณตุ๋ยรบกวน ให้เบอร์แล้วก็ชื่อที่อยู่ไว้ติดต่อนะคะเผื่อท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามค่ะ
อ๋อ ผมสราวุธนจันทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0810388965 ยินดีที่จะ ให้คำปรึกษาแล้วก็ตอบคำถามกับทุกๆท่านครับ
ลุงอนันต์ค่ะ
ครับ ถ้าอยากสอบถามมาทางผมก็ได้นะครับที่ลุงอนันต์ช่างเพ็ง 0810454086 ครับผมครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณตุ๋ยแล้วก็คุณลุงอนันต์ที่ให้ข้อมูลหลายๆอย่างนะคะทราบว่าคุณตุ๋ยอะรอบที่แล้วเคยปลูกมาแล้วใช่ไหมคะพริกยำ เดี๋ยวปินขอทราบรายละเอียดตรงพื้นที่การปลูกแล้วก็ รวม รายได้ทั้งหมดที่ได้จากเนี่ยค่ะจากการปลูกพริกเนี่ยนะคะ
ปีกายนี้ปลูกพริกไปประมาณ3 ไร่
3 ไร่ค่ะ
ก็ได้ผลผลิต ทั้งหมด ประมาณ 20 ตันเก็บหลายเดือน ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 5-6 เดือน
อ๋อประมาณ6 เดือนค่ะ
ราคาปีกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็กำไรเหลือประมาณ 200,000 กว่าบาท
200,000 6 เดือนท่านผู้ชมค่ะ6 <laughs> เดือนทำเงินได้ 200,000 อ๋อค่ะนี่ขนาดราคาไม่ค่อยดีนะคะคุณตุ๋ยบอกราคาไม่ค่อยดีแต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่คือหักแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วหักต้นทุนแล้วก็ถือว่าเราอยู่ได้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ที่คุณตุ๋ยปลูกอะนะคะพื้นที่เท่าเดิมไหมคะ
ราคาไม่ค่อยดี ครับเท่าเดิมครับ
เท่าเดิมใช่ไหมคะแล้ว
ครับผม
ราคาดีช่วงนี้ดีกว่าหรือว่าเท่ากับปีที่แล้ว
ดีกว่าดีกว่าเมื่อปีกายครับ
ดีกว่าใช่ไหมคะแล้วคาดว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่
ครับผม น่าจะกำไรน่าจะไม่ขาด300,000นะมั้ง
กำไรไม่น่าจะขาด300,000ปีนี้ได้เยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ <laughs> รายงานตรงจาก
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์